เขาเชียร์น้องซันแล้วทุกคนเรียกน้องซันน้องซัน น้องซัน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  ซันน้องซัน
เอ๊ะก็บอกซันมาแล้วก็ไม่เชื่อ
นี่ไปทำหน้าคลินิกไหนมาเนี่ย
อุ้ย
พระเอก
จัดมาแล้วค่ะ
คือแต่งหน้าแล้วเขินๆไง
ปากสวยมาก
ชอบไหม
นี่ปากสวย
ปากสวยไหม มันวาเลนไทน์ไง
อย่า
วาเลนไทน์เหรอ
อันนี้ร้องกี่เพลงแล้วครับ
10 กว่าเพลงแล้ว
10 กว่าเพลงแล้วเหลือเพลงอะไรบ้าง
เมื่อกี้เราส่งไปลืมคำพลาดไปหน่อยแต่อย่าซ้ำเติมเพื่อนเลย
เฮ้ยโอเคนี่โอเค
เขาบอกให้เราแล้วกลับข้างกองฟังพร้อมกันด้วย
นะครับ น้อยมากที่จะเจอเพื่อนบนเวทีลิเกนะครับ
ครับ
ขอบคุณทุกคนมากที่มาชวนไรอันด้วยนี่ดูทรงแล้วไรอันไปนี่คนคงไม่เงียบกริบเลยมั้งเนี่ย
อ๋อจะร้องคู่กันใช่ไหม
ยังอยู่ให้เราดูน้องซันเนี่ย
อ๋อโอเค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 
เขาบอกเราแล้วกลับเข้ามาฟังด้วย
อยู่
ได้เท่าไหร่แล้วแม่
กันหรือเปล่า ใช่
แล้วเขาก็ฟัง
ลองร้องด้วยกันได้
อ๋อ
5,700วันนี้ไม่ถึงหมื่นซะแล้ว
เนี่ยครับน้องสาวครับไม่ใช่น้องลีโอฮะ
น้องซันเราทำครับ
รักเก่ามาแล้วนะคะตอนนี้ได้ยอดอยู่
อ่ะแล้วกลับข้างกองฟังนะน้องซันร้องด้วย
5,700นะคะ
โอ้ ช่วยเราครับทุกคนครับ
ไม่เขาชอบไปแล้วด้วยร้องเป็น
มา สบายสบายพวกเราครับดูภาพแน่นอน
จบเพลงจบเพลง แม่นุช 500ค่ะขอบคุณนะคะ แม่อรุณรัตน์300จ้า แม่พยอม300ค่ะ
วันออกพรรษา รักเก่า ใหญ่ ไม่กลับใหญ่ ไปลา ไม่กลับมา ลอยลอยมา
ลืม 6,800 6,800นะคะ
คงพบใหม่แล้วสิ จึงลืมรักพี่
ที่ใต้กอง
7,000เอามา
อะไรนะ
แม่ชอบแม่ชอบ
แม่กล้าให้รางวัลผมเหรอ ผมก็กล้ารับจ้ะ ขอบคุณครับ พอสุดท้ายได้ช่วยชีวิตด้วยจริงๆขอบคุณครับ
เอากุหลาบให้ดอกเนี่ยให้ซันดอก500 7,000แล้วนะคะ ให้น้องซัน200ให้ลูก200ขอบคุณแม่วันเพ็ญค่ะ พ่อถือกล้องให้หน่อย
คงพบใหม่แล้วสิ จึงลืมรักพี่ ที่ข้างกอง
สุดยอดจริง
ขอบคุณมากครับ